สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็มีลูกค้ามาซื้อหางบิ๊กจิ๋วนะครับบิ๊กจิ๋วแปดแปดถึงถึงร้านแล้วนะครับ นี่ครับรถลูกค้า นี่ครับบิ๊กจิ๋วแปดแปด หัวแดงหางขาวนะครับสามเกียร์ครับผมสองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ ลูกค้านะครับ อยู่ลูกค้าอยู่ยังมาบ้านไหนก่อน
บ้านโนนสะอาด
โนนสะอาด อ๋อบ้านโนนสะอาดอำเภอหนองแวงนะครับ อำเภอหนองตำบลหนองแวงเนาะ
ตำบลหนองแวงครับอำเภอนิคม
อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับ จังหวัดมุกดาหารครับผมนี่นะครับ จังหวัดมุกดาหารมาซื้อนะครับ หางบิ๊กจิ๋วแปดแปด พร้อมคราดไถนะครับ คราดไถ แล้วก็น้ำมันเกียร์สองกระปุกนะครับ ให้ ชุดแท่นเครื่องสายพานนะครับ ครบนะครับตัวนี้ ลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หก เก้า ห้า ห้า นะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม โทรมาสอบถามได้นะครับ ราคานะครับผมนี่ครับรถลูกค้า อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็ไม่ไกลจากร้านเรานะครับ ห่างประมาณสัก ยี่สิบสามสิบโลนะครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ